เฮ็ดจังไหนมันสิดังแห้งๆมาแล้ว
ช่วยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้ให้วก
โอ้ยยังมาพ่นเอาพ่อเอาพ่อมูกับพวกโอ้ยพระเอกเข้าพี่น้องโอ้ย เห็นเลขดิ
อย่าเอาถาดทองเหลืองของพระเจ้า
อยู่ไส
เอาแต่ผลไม้
20หรือ80อยู่ไส
เจ้าหน้าที่มาดู
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของกีฬาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะเมื่อวานนี้ที่อยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้เฮ็ดพิธีบวงสรวงเนาะค่ะพี่น้องก่อนที่จะเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งจะเปิดฤดูกาลมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องวันที่20กันยายนนี้เนาะค่ะค่ะพอเสร็จจากพิธีการบวงสรวงที่อยู่โต๊ะบวงสรวงแล้วเนาะค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ได้ไปย่างหาตัวเลขกับพี่น้องอยู่ผลไม้ที่ใส่ในพิธีเนาะค่ะแต่ก็บ่เจอเฮ็ดจั่งใดพอหมู่เผลออีหลานำหาจนเจอค่ะพี่น้อง ไปเห็นตัวเลขอยู่ที่กล้วยค่ะ อยู่ที่กล้วยที่รถพระพุ่นนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นอีหลาก็ยังได้เอิ้นพ่อนนท์ค่ะพี่น้องเอิ้นพ่อนนท์มาค่ะ เอิ้นพ่อนนท์เอิ้นแม่บีมาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่าอีหลาเห็นเป็นเลขตัวใด เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
อิหยัง
อย่าเอาถาดไปเด้อ
เห็นเลขดิ
อย่าเอาถาดทองเหลืองของพระเจ้า
อยู่ไส
เอาแต่ผลไม้
20หรือ80อยู่ไส
เจ้าหน้าที่มาดูถาดของเจ้า
เอา
หายแล้วหาว่าก่อนเนี่ย
อุ๋งอิ๋งยังไงยังว่าเห็นอันนี้
ของเจ้าหน้าที่นะครับอย่าอยู่ของเขา ให้เอาเฉพาะผลไม้
จังไหนมาบอกพอว่า20หรือ80นี่แหละมันบอก บอกอีหลีได้ไหม ไปเห็นจังไหนบอกกันว่าเบิ่งเลขอยู่กล้วยไหม20หรือ80นี่แหละว่าซั่น
เหมือนที่ลาตั้งใจให้โชคพ่อนนท์แม่บีและให้โชค FC มากๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง ปกติอีหลาจะบ่เว้าเกี่ยวกับตัวเลขที่ว่าแต่มีการเสี่ยงโชคแบบนี้เนาะค่ะอีหลาจะพยายามเลี่ยงตลอดเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้อีหลาย่างหาจนเจอพ่อนนท์ก็จัดเต็มเลยค่ะพี่น้องลอตเตอรี่ไทยค่ะ 2002 แล้วก็8008เนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคิดว่าหลายๆคนก็สิจัดคือกันกับพ่อนนท์คือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนแรกมาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วค่ะ08ค่ะพี่น้องค่ะคาดว่าหลายๆคนก็อาจจะมีเฮเนาะค่ะ คนที่เป็น FC ตัวยงของอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่อาจจะได้เฮเลยล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้ชัดเจนมากเลยค่ะแล้วอีหลาก็เว้าเต็มปากเต็มคำเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ดีใจนำค่ะพี่น้องดีใจนำหลายๆคนที่ได้เฮกับลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องดีใจนำค่ะเหมือนอีหลาตั้งใจให้โชคพ่อๆแม่ๆ FC เลยค่ะเมื่อวานนี้ค่ะนอกจากนั้นก็มีพิธีอีกพิธีหนึ่งเนาะค่ะที่อยู่ในพิธีบวงสรวงของเพิ่นเมื่อวานนี้ก็เหมือน คล้ายๆการเสี่ยงทายอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือการโยนมะตูมเนาะค่ะพี่น้องโยนเป็นการเสี่ยงทายว่า ปีนี้สิได้ชื่อเสียงดังขนาดใดดังก้องไกลขนาดใดเนาะค่ะพี่น้องก็มีการเสี่ยงทายกัน ค่ะหลายๆคนค่ะก็ได้อธิษฐานแล้วก็มีการเสี่ยงทายกันคนที่เข้าไปเสี่ยงทายมะตูมก็สนุกสนานเนาะค่ะรวมทั้งคนเบิ่งคนเชียร์ค่ะพี่น้องก็ได้สนุกสนานไปตามๆกัน ก็มีช่วงพระเอกวัดเนาะค่ะพี่น้องพระเอกวัดเพิ่นก็เสี่ยงทายล่ะก่อนเพิ่นสิโยนมะตูมเทื่อแรกเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่ามื้อแลงนี่ให้มาลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะน่าจะหมายถึงเลขหางประทัดค่ะพี่น้องปรากฏว่าบ่ลงถังค่ะทุกคนก็สรุปได้เลยว่าบ่มาลาวแน่นอนก็บ่มาอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาลาวกลายเป็นว่าเลขที่อยู่กล้วยที่อีหลาเหลียวเห็นเนาะค่ะที่อีหลามองเห็นกลายเป็นเลขของอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะค่ะแล้วก็เทื่อที่สองเนาะค่ะก็ชื่อเสียงดังก้องไกลค่ะพี่น้องดังตูมน้ำกระจายเลยเนาะค่ะค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ได้โยนล่ะหลายๆคนที่เพิ่นให้ร่วมโยนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ไปโยนมะตูมกันก็เฮ็ดให้หลายๆคนที่ลุ้นอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งคนโยนทั้งคนเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก็ได้สนุกสนานป้าแขกคิดว่าพิธีกรรมอันนี้เนาะค่ะพิธีไอ้อันนี้ถ้าคนที่บ่ได้อยู่ในแวดวงที่เป็นศิลปินเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำนี่อาจจะบ่เคยเห็นป้าแขกผู้หนึ่งค่ะพี่น้องบ่เคยเห็นค่ะค่ะก็ได้เห็นเมื่อวานเนาะค่ะว่าเพิ่นโยนจำบ่ได้ว่าปีที่แล้วเพิ่นโยนมะตูมหรือเพิ่นโยนมะพร้าวก็บ่รู้ค่ะพี่น้องค่ะเหมือนว่าโยนมีโยนค่ะแต่ว่าจำบ่ได้ว่าโยนหยังเนาะค่ะ ผู้ใดจำได้ก็บอกแหน่เด้อค่ะค่ะนี่ล่ะค่ะถ้าคนบ่ได้อยู่ในวงการนี้เนาะค่ะก็จะบ่รู้ก็จะบ่เห็นล่ะค่ะผู้ใดบ่ได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะบ่ได้เห็นพิธีกรรมนี้ซึ่งบ่รู้ว่าคณะอื่นเพิ่นมีการโยนมะตูมคือกันบ่ค่ะหรือว่าเพิ่นเสี่ยงทายแบบใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะนอกจากนั้นเนาะค่ะหลังจากเสร็จพิธีตรงนี้แล้วเพิ่นก็ได้ไปลาศาลค่ะพี่น้องลาศาลที่ในการบวงสรวงเนาะค่ะพ่อพราหมณ์เพิ่นก็ได้บอกว่าผู้ใดเอาหน่อยเป็นยาผู้ใดเอาหลาย ผู้ใดเอาหลายเป็นเป้าค่ะพี่น้องเป็นเป้าก็ถ้าภาษาลาวนี่ก็คือเหมือนพวกผีเป่าผีโพงอะเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เฮ็ดให้หลายๆคนค่ะบางคนก็หยิบเล็กหยิบน้อยค่ะพี่น้องบางคนก็หยิบเป็นคอนเทนต์เลยค่ะพี่น้องแบบไปเบิ่งคอนเทนต์ของพระเอกวัดศิวดลค่ะ
หนึ่งสอง โอ้ยยังมาพ่นเอาพ่อเอาก็มูกับพวก โอ้ยพระเอกเข้าพี่น้อง โอ้ย เออนี่ล่ะ ให้ออกจังไหน ลาเดี๋ยวลาเดี๋ยวไปตาหน้าแล้วเนาะลาเดี๋ยวเนาะ
ถือไปให้รถนะถือไปให้รถนะ
ไปไปแบงค์ชอบกินละไอ้
เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ก็ได้เป็นที่สนุกสนานกันไปเลยเนาะค่ะพระเอกค่ะพระเอกผู้นำทีมค่ะพี่น้องผู้นำวงเนาะค่ะของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์เป็นตาฮักดีค่ะซึ่งถ้าเป็นจั่งซี้เป็นการลาของไหว้แบบนี้นะคะพี่น้องก็เห็นอยู่ในหลายๆงานเนาะค่ะบ่แม่นแต่งานบวงสรวงอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะงานที่เป็นงานกฐินงานหยังก็ตามจั่งซี้เนาะค่ะช่วงลาแล้วค่ะพี่น้องช่วงลาที่ช่วงที่พระเพิ่นอนุญาตแล้วนี่แต่ละคนนี่ก็จะบ่ได้ฟังหรอกค่ะว่าเอาน้อยเป็นยาเอาหลายเป็นเป้าค่ะพี่น้อง ใกล้มือผู้ใดก็เอาแต่ละคนนี่ก็เอาหลายที่สุดเท่าที่จะเอาได้ล่ะค่ะพี่น้องส่วนหลายก็จะเห็นเป็นแบบนั้นเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ค่ะพี่น้องเป็นคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ที่น่ารักน่ารักเนาะค่ะ ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่หลายๆคนค่ะพี่น้องได้จับประเด็นเกี่ยวกับความฝันของอีหลาอุ๋งอิ๋งที่อีหลาเว้าเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องหลายคนก็ไปตีเป็นตัวเลขก็มีค่ะพี่น้องค่ะไปแปลเป็นตัวเลขก็มีค่ะหลายๆคนก็ให้ความสนใจจนยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ได้เอาไปเฮ็ดคลิปเลยค่ะพี่น้องค่ะป้าแขกก็อดเว้าที่จะเว้าถึงเรื่องนี้บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอีหลาก็ตั้งใจเว้าความฝันให้พ่อๆแม่ๆ FC ฟังค่ะค่ะตั้งใจเว้าความฝันให้พ่อๆแม่ๆที่อยู่ในงานฟังค่ะค่ะพี่น้องค่ะไปฟังว่าอีหลาฝันว่าจั่งใดเนาะค่ะ
เห็นช้าง
ฝันเห็นช้างช้างกับเก้า ตั้งมันเป็นหยัง
ที่ลาฝันเห็นช้างล่ะลาฝันว่าลาไปอยู่โขดหินแล้วมีช้างนำล่ะแต่ว่าช้างเนี่ยใส่ชุดสีฟ้า
สร้างใช้สุดสีฟ้า นางฟ้า
นางฟ้า
สร้างแล้วเป็นเก้า เก้าสร้างใส่ชุดสีฟ้า ฟ้ามันเป็นอย่างนี้เป็น
แล้วก็ย่างไปลาย่างไปข้างหลังก็ไปพ้อแบบเป็นเมืองเก่าๆแต่ว่ามีแบบเป็นเมืองใหม่แหมแล้วแม่นแล้วข้างๆสิเป็นอาคารเรียนแล้วข้างๆต่อจากอาคารเรียนนั่นเป็นอาคารขายของ
ไปขี่มันก็
มันคือหยัง
ถือว่าฝันดีลูกไอ้ขี้สร้างมันบอก
บ่ได้ขี่แต่ว่าช้างนำหลัง
มาโอ้แสดงว่าโชคดี สุขไงสุขไง นะ
ค่ะหลายๆคนก็ได้แปลความฝันของอีหลาไปหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่ว่าผู้ใดจะแปลไปเป็นแบบใดเนาะค่ะอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับโชคไผโชคมันแต่ป้าแขกมองว่าอีหลาเป็นคนมีสติดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะอีหลาขนาดนอนหลับยังมีสติขนาดนั้นเลยค่ะจำได้หมดเลยค่ะจำรายละเอียดได้หมดเลยว่าเจ้าของฝันไปนี่เจ้าของเห็นอิหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะฝันที่จำได้แม้กระทั่งว่าช้างใส่เสื้อสีฟ้านะคะพี่น้องช้างใส่เสื้อสีฟ้าย่างนำหลังอีหลาค่ะจำได้หมดเลยค่ะว่า ไปเราไปเจอโรงเรียนสภาพของโรงเรียนเป็นจั่งใดสภาพบ้านที่เขาขายของเป็นสภาพแบบใดสุดยอดมากเลยค่ะพี่น้องมีสติดีมากเลยขนาดหลับยังมีสติขนาดนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะสุดยอดอีหลีค่ะค่ะพี่น้องมื้อแลงนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อที่เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดที่สามารถเดินทางไปร่วมงานได้ก็สามารถเดินทางไปได้เนาะค่ะผู้ใดที่บ่สามารถเดินทางไปร่วมงานได้เพิ่นก็มีกลุ่มปิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็สามารถที่จะไปซื้อกลุ่มปิดได้ค่ะพี่น้องค่ะไปซื้อกลุ่มปิดแล้วก็ท่าเบิ่งเนาะค่ะท่าเบิ่งอยู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะให้กำลังใจเพิ่นอยู่บ้านเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ